มาเบิดทั้งสองนี่บ่นี่
ครับผม
ผูเบิด
ผูเบิดครับผม
ได้งัวงามคูมาได้ทางใดบาท เป็นควายผูครับ ควายผูควายรุ่น พี่น้อง มาคู่หนึ่งเปลี่ยนเข้าใหม่ๆเลยเด้ หลายไปได้หลาย
เปิดไปอัน ตัวละแปดพันห้าครับ
ตัวละแปดพันห้า ตัวละแปดพันห้าพี่น้องครับเบิ่งเอารถครับควาย หนังหนาซ่าใหญ่เด้อพี่น้องอนาคตไกลเด้อครับเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังดูหั่น ซื้อควายเถิกไปเลี้ยงก็เบิ่งเนื้อเบิ่งหนังก็เบิ่งจังซี่ล่ะครับนี่ เนื้อหนังมันงามนะครับขนมันงามครับ ขนมันก็งาม เป็นควายผูครับ ให้มันแตกต่างกันอยู่เด้อพี่น้องครับเพิ่นขายตัวละแปดพันห้าครับตัวละแปดพันห้า นี่ครับเบิ่งให้เบิ่งรอบตัว ขายเป็นตัวไว้ขายยกได้บ่
ยกครับ ยกเอา เอาว่างสิบเจ็ดนี่แหละครับ
ยกนี่ลดมาให้อีกเนาะ
ครับ
เออลดให้จักพันครับนะครับยกนี่หมื่นเจ็ดนะครับ ยกไปนี่แต่ว่าขั้นแยกตัวละแปดพัน ครับแปดพันก็คุยกันได้ที่เก่า
ครับผม
นะครับคุยกันได้ที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ซื้อขึ้นนะครับ
เออ
ซื้อเป็นตัวละแปดพันห้า
เออแต่ว่าก็ขายได้ที่เก่าขั้น
ขายได้ที่เก่า
ขายได้ที่เก่าขั้นสมมติว่าพี่น้องสนใจ ก็ติดต่อมาได้
ครับผม
นะครับเอาฝากเบอร์โทรมาให้พี่ให้น้องหน่อย
สี่
ศูนย์หกสี่
เก้าสามเก้า
เก้าสองเก้า
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสาม
สี่เจ็ดหนึ่งสามอ้ายยังครับ
ห้อยขวัญครับ
ห้อยควันนะครับติดต่อมาได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นควายงามคูครับพี่น้องครับเป็นควายรุ่นนะครับ